ที่เรามาขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาในแปลงนี้ก็คือที่แปลงตรงนี้ที่เรามาขับเคลื่อนให้เดินตามศาสตร์พระราชาเนี่ยไปถึงไสแล้ว เกษตรอินทรีย์ก็ได้งบประมาณจากพาณิชย์นำ ก็เลย40ไร่นำไปอบรมอยู่ที่ยโส แล้วก็นำไปอบรมอยู่ที่อุบลในส่วนนั้นนะครับมันก็ ประธานเรากล่าวกับพี่น้องนะครับ
คือสี่เรื่องที่ว่าฟังอีกในเรื่องโครงการนี่แหละ เพื่อนนี่ผมเคยถามว่าเขาใส่จักบาท มื้อนี้เพิ่นก็สิมาตามพบเพิ่นนี่แหละถ่ายรูปที่เพิ่นลงมัน
ก็ของใจแต่เรื่องเขาอินทรีย์ล้านไรเนาะมันบ่แม่นมันคนละอย่างกับเขาหน้าแปลงใหญ่
บ่ได้อาตมาเว้ามันสิคืออยู่บ่ จะว่าอาตมาอยากได้ได้เรา
ประกาศเอิ้นพี่น้องเอิ้นแล้วเอิ้นอีกเอิ้นแล้วเอิ้นอีก
เอิ้นจั่งซี้ก็ยังบ่ทันเฮ็ด
ค่ะ ก็ได้อยู่40ราย
อืมบ่เชื่อ
เสือ ค่ะผู้ใหญ่เก่าก็บ่เสือ
พระบ้านเจ้าของเทศน์เพิ่นบ่ให้ฟัง
ค่ะเพิ่นบ่เอา
เอากบไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ว่ากบนั่นสิให้พี่บุญธรรม
20 คน100 คนก็อยากได้หยังเนี่ยพัฒนาบ้านเฮา ถนนหม้องใดบ่สมบูรณ์
ยกโป้
ยกโป้แน่
ได้อย่างพอเพียงเนาะครับ แรกๆเข้าก็คือต้องเดินตามรอยพระราชานะครับอันนั้นขายได้เนาะครับในส่วนนี้ก็คือสำคัญที่สุดคือ บันไดขั้นที่เก่านะครับมีเครือข่ายนะครับแต่ โอ้มันลงกันแล้วลงกันแล้ว
คุยกับอุตสาหกรรมคุยกับเกษตรพัฒนา
มันเขินกันมากอยู่
บ่ต้องใส่น้ำหลายบ่ต้องเปลี่ยนน้ำเนาะ
จะเบิ่งยากเดี๋ยวนี้มัน
เลี้ยงกบนะครับ ก้าวตามรอยพระบาท เดินตามศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน แปลงหน้าแปลงนี้อยากให้มันเป็นเหมือนกับว่าอุทยานกบนะครับเขามาก็เห็นกบนะครับเพราะคือหมายถึงว่าสนใจเลี้ยงนะครับก็ศึกษาก่อน ถ้าพอได้อยากจะเป็นดีนะครับพอลูกกบเพราะว่าถ้าซื้อนี่มันก็มีส่วนตายนะครับ ก็ฝากพี่น้องว่าเลี้ยงกบหนึ่งได้อาหาร สองก็คือได้ ขายเนาะครับขายเนาะครับขายช่วงนี้กบก็ราคาดีนะครับประมาณ100 บาทนะครับต่อ1 กิโลนะครับ เลี้ยงรุ่นหนึ่งผมก็ขายได้ครั้งละตันนะครับตันหนึ่งก็ได้กำไรอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 30,000 บาทนะครับแต่ละครั้งนะครับแต่ละรุ่นนะครับครับ